อาจารย์ศิโรตม์คะเรียนถามหน่อยสิคะ
ครับ
ทำไมพรรคร่วมรัฐบาลนะคะตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้จนมาเป็นครม.นี้นั่งเจียมเจียมเก้าอี้เขาก็เอาคืนไปได้มีความรู้สึกว่ามันไม่มีการคำนึงถึงศักดิ์ศรีของการเป็นพรรคถึงจะมีสสมากสสน้อยแต่เข้าไปร่วมมันก็ต้องคิดถึงศักดิ์ศรีแล้วก็เก้าอี้ไหมคะเที่ยวนี้ทำไมสงบจังคะ
คือพรรคการเมืองที่มีศักดิ์ศรีเนี่ยเขาจะไม่ร่วมรัฐบาลกับคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อุ้ย ศิโรตม์ไม่เอาเธอพูดแรงไปเธอไปว่าพรรคร่วมหลายพรรคเขาไม่มีศักดิ์ศรีอุ้ยมาริกาฉันไม่เกี่ยวนะศิโรตม์พูด
ไม่แรงความจริง ไม่ใช่แต่ว่าชาวบ้านเขารู้สึก
ก็เรื่องจริง
อะเรื่องจริงอันนี้เอาอีก
อย่างนี้อย่าง ก็อย่างตั้งแต่ตอนเรื่องคลิปฮุนเซนจำได้ไหม
ค่ะ
คลิปฮุนเซนเนี่ยไอ้พวกพรรคร่วมทุกพรรคเลยนะแม่โพสต์เราไม่ร่วมรัฐบาลกับคนขายชาติเราไม่ร่วมรัฐบาลกับคนไม่รักชาติ
ค่ะ
โพสต์กันหมดประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนารวมไทยสร้างชาติทุกพรรคไม่มีใครโพสต์
ค่ะ
แล้วเป็นไงครับตอนนี้นะครับพอทักษิณได้ไปกินข้าวก็ไปกินข้าวกับเขาหนุนแพทองธารหนุน คือวันนี้ผมว่าที่คนไทยแย่ที่สุดในยุคนี้คือเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ทำงานแย่แล้วพวกพรรคร่วมเนี่ยเวลาเห็นรัฐบาลทำงานแย่แทนที่จะเป็นปากเสียงให้ประชาชนก็ไม่เป็นนะครับอย่างเรื่องฮุนเซนอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
สังเกตไหมครับคนไทยด่ากันทั้งประเทศนะครับเรื่องตาเมืองธมเรื่องอะไรต่างๆนะพวกพรรคร่วมเคยพูดอะไรไหมหรืออย่างเมื่อวานนี้มันมีเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องน้องเมยใช่ไหมครับที่เป็นเด็กเรียนเตรียมทหารนะครับถูกรุ่นพี่ทำรงวินัยตายคาโรงเรียนอวัยวะถูกควักหมดเนี่ยนะครับศาลทหารลงโทษแค่
อ๋อ อ่า
15,000 บาทจำคุก4 เดือนอย่างเงี้ยคนด่ากันทั้งประเทศพรรคร่วมรัฐบาลมันพูดอะไรไหม ปัญหาเกษตรกรทุกวันนี้พรรคร่วมไม่ประชาธิปัตย์เคยพูดเรื่องราคายางไหมชาติไทยพัฒนาเคยพูดเรื่องราคาข้าวไหมเพื่อไทยเคยพูดเรื่องลำไยไหมวันนี้ทุกพรรคเนี่ยนะครับเป็นเหมือนพรรคที่เป็นลูกน้องคุณทักษิณหมดทุกพรรคการเมืองในรัฐบาลตอนนี้คือแทบจะเป็นพรรคสาขาของเพื่อไทยแล้ว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ